ดูให้แต่เป็นเวลา
เปิดมาก็อย่าเอาแต่ใจหลาย
แม่บอกให้ฟังเยอะๆมึงทำอะไรที่หัวค่ะหัวให้อย่าง แต่ห้าม
เยอะ
เยอะค่ะค่ะค่ะอาไก่เอาไหนโอ้อาไก่ก็เอามือคนละคนละ
นอนได้แต่ห้ามเยอะ
กำลังเริ่มงานวันเกิดข้าวหอม
เอาแต่ใจ
กำลังจัดงานเริ่มแล้ว
โตแล้วเป็นพี่
จัดงานวันเกิดข้าวหอมวันนี้ วันที่อะไรอ่ะ
28วันนี้วันที่
วันที่28วันเกิดข้าวหอม
28ค่ะวันนี้28แล้วเนาะมัมมัมปูโก้25หรือ28ทุกคน
เราอยากมาอุ้ย
ก็อยากไหนก็อยากยาก คือพวก
เอามาแบ่งเอา
แม่แกะของขวัญมันจะชักตายหรือไง
กินก่อนค่อยเป่าค่ะกินก่อนค่อยเป่านะคะ กินก่อนค่อยเป่าห้ามแกะนะคะ
โอ้ยไก่เอ่ยวะ ไก่เอ่ยวะ
งานวันเกิดข้าว เมื่อเจ็บแล้ว เอาวะเนี่ย บุกหนักเลยยี่ห้วย ของขวัญ
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มดี
เอาคือ
อยากเกิดอยากเกิดอยากเกิด
วันเกิดข้าวหอม
มาในชนของขวัญ
ญาติ เยอะ
เจ้าหลานเจ้ามามามา ขี้ไปแน่นะขี้ไปแน่
เอา
เอามาของขวัญ
มอบของขวัญข้าวหอม
สวัสดีค่ะ
มาดีๆเลยแม่
ไปเอาหนังปุ๊บสวัสดี
ๆ
ไปเอาดี
สวัสดีค่ะ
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 งานได้แล้วอย่างสวย
ข้าวหอมรับของขวัญเยอะจังเลย
โอ้ยยังไม่ได้กันได้กินเลยอยู่ ได้หลายแต่ว่า
นักเลงมาซาดให้เบิ้งนักเลงมาซาด เออนักเลงมาซาดให้
พี่มานั่งตั้งยาอยู่
ได้กินน้ำมูเนาะใครได้ให้เนาะ
คืออยาก
เขารักกินที่วัน
บางคนเขามันอยากอย่างมูลูกมัน
เกิดอะไรเกิดวันที่ฉันไปเข้า
หนูกินข้าวได้อย่างเดียว
โอ้นักเลงให้
สาวสาว
นักเลง
มาพี่มาพี่มาพี่
เขากิน
ตักยายพี่
เขากินแต่โกโก้ไปของ
นั่งกับว่าต้องห้อง ตั้งคืนตั้งคืน
วันนี้รวมญาติงานวันเกิดข้าวหอม
นั่งเก้าอี้นั่นแหละหนูนั่งเก้าอี้นั่นแหละ
บรรยากาศ ขวัญข้าว ขวัญข้าวก็นั่งเขา
ไปอีกอ่ะ เอานอนเนี่ย
ไม่ใช่เหียน
เหียนไหน
เหียนอันแม่มูเข้านี่ละบ้านทุกๆ แล้วเลี้ยงอีแม่แล้วเลยแม่แม่มัน
ว่าแต่เหียนนี่แต่ว่าแต่เหียน
อันนี้ขนาดวันเกิดหลานนี่เนี่ยถ้าวันเกิดปู่จะทำไหน
อยากได้อยากเกิดมากเลยอ่ะแบบ
ไปเป้าไปเป้าไปเป้า
พี่กับลูกมาแล้ว
เอาใหม่ป้ามุ้ยเข้าไปใหม่ ไม่เอาไม่เอา
เนี่ย
เจ้าของวันเกิดไม่เตรียมพร้อมแสดงว่าไม่ต้องเป่า
โอ้ยเว้ยเป่า
Day to you ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย
ยืนยืนยืนเจ้าของวันเกิดยืนขึ้น
โอ้มีแต่เราก็หลอก
โอ้
Happy birthday
Happy birthday
ยกมืออธิษฐานพร้อมยกมืออธิษฐานพร้อม
เอาอีกเร็ว
Happy birthday to you
เต้นด้วยเต้นด้วย
Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อน
เอาไปไปไปยกมือยกมือ
เดือนหน้าเดือนหน้า
อาทิตย์
โดนอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
โอ้ยบ่เลี้ยวซ้ำเป่าเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Birthday Happy birthday
หนึ่งสองสามเป่าเป่าเป่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อยากเป่าซื้อมันไปเป่า
ตัวแทนมา
มอบของขวัญแล้ว
เอาของยานาง
เราจะได้แกะเอาไปรับเรา
เอาอันนี้ได้ไหมอันนี้หนัก
อ๋ออย่าบังอย่าบังหรอกเดี๋ยวอย่าบังอย่าบังเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสามโอเค ของใครของพี่อุ๋มเอาเป็นตัวแทนพี่อุ๋มตัวแทนพี่อุ๋ม
ไม่ใช่อันนี้ของพี่เตย
เอาพี่เตยของพี่เตยเป็นตัวแทนยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม
มันแสงบ่
โอเค
ไปถ่ายรูป
ของใครอีก
ไปของพี่อุ๋ม
ของใครของพี่อุ๋ม
ยืมกล้องนึง
เอาแค่ไหมให้แทนพี่อุ๋มมาแค่ไหมเป็นตัวแทนพี่อุ๋มมาหนึ่งสอง
เอาคนเข้าไปมอบ
มองของใครดี
อ่ะ พอแล้ว วาง เอาของเอามือ
เฮ็ดดีๆ ลูก เฮ็ดดี
ๆ เอามือใครอ่ะ นี่ไป
เอาแม่เอาให้
เอาของอาไก่
โอ้ ของอาไก่
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ กล่องใหญ่เลย
ตอนนี้ของใคร ตอนนี้ของแม่ ของแม่กับพ่อ อ่ะ เดี๋ยว
ของแม่ ของแม่บัดนี้ ของแม่
ของแม่ ของพ่อ
เฮ็ดจังได๋เอา เฮ็ดจังได๋เอา
สวยสวยสวย
ทำสวย
ทำสวย
อย่าว่าน้องแบบนั้น
อ่ะ หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือเจ้าห้องไหนวะ
ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
ตูด แล้วก็
ไปแกะรถ
ไปลุยเลย แกะเลย
นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ ยืนลบ บังถุงมุม
แกะของขวัญแล้ว
เป็นการแกะของขวัญ
มาเน็ก นั่งนี่ นั่งนี่
อยากได้จังเลยกล่องใหญ่ๆ อ่ะ
หัวใจ
น้องตัวข้างหน้ากินได้บ่
ได้ ได้แขกมาประทาน
ใช้ลูกไฟ
ไฟมา ไฟมา
มันเป็นมันๆ มันเป็นมันๆ
อันเงินนี่อาจจะอยู่ในกระเป๋านะ เงินน่ะ เอาไฟไว้ก่อน
หาแม่ปูผูกแขนให้
เป่าคาถาข้างหลังนำ
แม่ยังไม่บอก
แดงรุ่นเขาว่าจะแดง
เอ้า
กูต้องขึ้นไหนขึ้นวะ โอ้ ได้ของขวัญ
เดือนมาเบิ่มย้อสีเขียวมา มามันบ่แซ่บ สีดำนะ ตัวนี้แพงกว่าสีเขียว
งานวันเกิดน้อย จบลงแบบบริบูรณ์ คลิปนี้ไปนี่ครับ คลิปหน้าถ่ายยังไม่ดอก อย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลนะครับ ในช่องยูทูบ
ฉันไม่ผิด
ตาม ตามเลยเฮา ตามเลยเฮา
งานวันเกิดหลานสาว สวัสดีครับ
ตามเลยเฮา